ต่อไปจะได้กล่าวถึงเรื่องของกิเลสสามกอง 1. ราคะ 2. โทสะ 3. โมหะ ราคะโทสะโมหะ ราคะมีโทษน้อยกว่าโทสะแต่จะคลายช้า ราคะคือความลุ่มหลงความยินดี ในวัตถุสิ่งของหรือในกามกิเลส อันนี้มีโทษแต่โทษน้อยกว่าโทสะ เมื่อเกิดแล้วจะคลายช้า ใจจะติดข้องจะห่วงหาอะไรอาวรณ์อยู่นั้นแหละ ดังนั้นราคะ มีโทษ เกิดง่ายและคลายช้า 2. โทสะ โทสะมีโทษมากแต่เกิดดับเร็ว เวลามันเกิดเนี่ยปุ๊บปั๊บห้ามไม่ฟังยั้งไม่อยู่ลงมือกระทำลงไปแต่เวลามันดับนี่มันไม่มีอะไร แต่ก็มีโทษมาก ประการที่3โมหะ ความหลงความพลั้งเผลอความเห็นผิด อันนี้มีโทษมากที่สุด และก็คลายช้าที่สุดดังนั้นกิเลสสามกองนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้องไปทำให้มัน ละลายออกไป ให้เบาบางจางคลายออกไปถ้ายังมีอยู่ตราบใด ประตูอบายภูมิก็ยังเปิดรอเราอยู่ วันนี้พระคุณเจ้าจะได้นำเรื่องของ กิเลสที่เป็น ฝ่ายราคะมาเป็นเครื่องเตือนใจมาเป็นเครื่องพิจารณาด้วยพระสูตรที่องค์พระศาสดาได้ทรงแสดงไว้ ย้อนไปเมื่อครั้งพุทธกาลมีพี่ชายกับน้องชายพี่ชายเนี่ย แต่งงานกับหญิงคนหนึ่งเป็นภรรยาสามีกัน พี่ชายรักภรรยามากก็ต้องรักทั้งสองที่ได้แต่งงานกันเนาะแต่ฝ่ายชายนี่แบบรักมากที่สุดแบบ หัวปักหัวปั๊ม รักที่สุดเลยแต่แล้ว ความรักมันคือความร้ายพอไม่เป็นไม่อิ่ม ด้วยกำลังแห่งราคะที่สุดแล้วฝ่ายภรรยา ไปเป็นชู้กับน้องชายของสามีตัวเองคือสมัยก่อน ยังไม่ได้แยกเรือนไปอยู่ถ้าแต่งงานก็ยังอยู่รวมกันก่อน หลังจากที่ภรรยาเป็นชู้กับ น้องชายสามีตัวเองด้วยกิเลสราคะฝ่ายหญิงเอ่ยปากก่อน เห็นไหมมันแรงกล้าแค่ไหนเอ่ยปากแนะนำให้น้องชาย ฆ่าพี่ตัวเอง ครั้งแรก น้องชายก็ดุนะ หญิงถอยอย่าพูดอย่างนั้น ขอโทษนะอันนี้เป็นคำในพระไตรปิฎกนะเป็นคำพูดสมัยก่อน เธออย่าพูดอย่างนั้นอย่าให้ได้ยินอีก ดุด่า แต่พอฝ่ายหญิงรบเร้าเข้าครั้งสองครั้งสาม เกิดเปลี่ยนจิตทีนี้เพราะอะไรเพราะราคะเพราะมันครอบอยู่ กิเลสสามกองเนี่ยราคะโทสะโมหะนี่มันเนื่องด้วยกัน มันทำงานส่งต่อกัน ประมวลผลแล้วส่งต่อส่งต่อ อันนี้คือฝ่ายต่ำฝ่ายไม่ดี ตรงกันข้าม ทานศีลภาวนาถ้าเราได้ทำนี่ เขาก็เนื่องด้วยกันอย่างนี้เขาจะประมวลผลส่งต่อกันทานมากเข้าทานมากเข้าอยากรักษาศีลรักษาศีลมากเข้ามากเข้าประมวลผลเป็นการสวดมนต์เป็นการฟังธรรม เป็นการนั่งภาวนาแล้วทีนี้ คือทานศีลภาวนาไง เนื่องด้วยกันไง ฝ่ายกุศลก็จะเริ่มจากทานศีลภาวนา พระคุณเจ้าก็ศีลสมาธิปัญญารักษาศีลมีสติดีศีลบริบูรณ์จะส่งเข้าหาสมาธิ แม้เดินอยู่ก็เข้าสมาธิได้จิตนิ่งได้ไม่กังวลสิ่งใดนั่งยิ่งเกิด สมาธิลึกเข้าไปถึงฌานตามลำดับ เมื่อศีลบริบูรณ์สมาธิถึงพร้อมปัญญาก็ย่อมเกิดเพราะจิตที่มีสมาธิอบรมจะเกิดปัญญาสว่างวาบขึ้นเลยไม่ยากเลยแต่ในยะนี้ตรงกันข้ามนี้เป็นเรื่องของ กิเลสที่เป็นราคะโทสะโมหะ ตอนแรก ก็เป็นชู้ ราคะต่อกัน ต่อไป ฝ่ายหญิงกลัวจะเกิดครหาแก่ชาวบ้านแนะนำให้น้องชายฆ่าพี่ชายเป็นโทสะแล้วทีนี้ครั้งแรกก็ไม่ทำตามดุด่าแต่พอนานไปแล้ว น้ำหยดลงหินหินมันยังกร่อน ก็ได้ทำตาม แต่ก็ไม่กล้า ฝ่ายหญิงแนะนำอีกทีนี้วางแผนให้จะไปยากอะไรเห็นไหมเนี่ยมีดอิโต้คมๆน่ะเธอจะไปเอามีดแล้วไปอยู่ท่าน้ำแล้วทีนี้จะวางแผนให้ ได้โอกาสก็จัดการนะ ฝ่ายน้องชายก็ทำตาม รับมีดคมๆ ไปรอที่ท่าน้ำ คือสมัยก่อนเวลาอาบน้ำต้องไปที่ท่าตรงนั้น เป็นที่รู้กัน มันก็เดินไปไกลพอสมควรที่ไม่มีคนเห็น พอสามี คนพี่ชายเนี่ยก็คือสามีของภรรยานั้น กลับมาจาก ทำไร่ที่สวนเหนื่อยๆฝ่ายภรรยาก็แกล้งเป็นพูดดีด้วย ปลอบเอาใจอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยสามีนี่ตายใจเลยแนะนำผมยังไม่สะอาดนะต้องไปสระผมต้องไปอาบน้ำที่ท่าน้ำก่อน ภรรยาพูดดีด้วยความรักที่มีเป็นทุน รักแบบมีราคะเจือปน ก็ทำตามนั้นรีบไปอาบน้ำ จังหวะนั้นแหละ น้องชายที่พกมีดอิโต้อันคมกริบก็ได้ ฆ่าพี่ชายตัวเองแล้วมาอยู่ด้วยกันการที่ถูกฆ่านั้นก็จะเชื่อมโยงไปกรรมที่เทศเมื่อกี้อุปฆาตกรรมอันเก่าเขาทำเอาไว้ ไม่รู้ว่าพี่ชายทำกรรมอะไรไว้แต่ไม่ใช่บังเอิญแน่นอน เป็นอุปฆาตกรรมส่งผลให้น้องชายมาฆ่าตัวเอง ตายปุ๊บไม่ได้ถึงอายุไข ไม่รู้ว่าตัวเองตายด้วยซ้ำไปกำลังอาบน้ำสระผมอยู่แต่จิตเนี่ยผูกพันอยู่กับภรรยารักมาก ดังนั้นอย่าไปรักใครมาก รักก็ได้แต่รักด้วยเมตตาด้วยเคารพบูชา ด้วยความช่วยเหลือเกื้อกูลแต่นี่รักด้วยราคะ ไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไขดวงใจของฉันที่เธอเอาไปแล้วจะบีบก็ตาย จะคายก็รอด แต่มันไม่รอดที่โดนตัดหัวแล้ว พอตายปุ๊บจิตผูกพันอยู่กับภรรยา วุบมาหาภรรยาเลย ไม่มีบุญที่จะเกิดเป็นคนได้ ไม่ได้มีกรรมที่จะไปตกนรก ตายก่อนอายุไข ยังไม่ได้ไปเช็คบัญชีที่พญายมบาล คือตายปุ๊บเกิดปั๊บจิตดวงนั้นวิ่งหาที่เกิด ไปเกิดเป็นงูเขียว อยู่ที่บ้านหลังนั้นแหละ ดูภรรยาตัวเองด้วยความรัก จนตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็ตามภรรยาตัวเอง งูเขียวตัวนั้นภรรยาเห็นก็ไม่กลัวทีนี้ เพราะอะไร เพราะสามีตัวเองไง แล้วก็รู้ด้วยว่าชะรอยต้องเป็นผัวของเราแน่นอน คอยติดตาม โทสะภาคสองเกิดแล้วทีนี้ ทำยังไงล่ะ ตามดีนักใช่ไหม จัดการอีก ฆ่าอีกชาติที่สอง ตายปุ๊บ จิตก็ยังเหนียวแน่นอยู่กับภรรยาก็ยังรักอยู่ ถึงร้ายก็รัก ความรักความห่วงในภรรยาสุดที่รัก สุดที่ร้ายดีกว่าไม่ใช่สุดที่รักหรอก <laughs> ถ้ารักคงไม่ฆ่ากันเนาะ ภรรยาสุดที่ร้าย จากงูเขียว เกิดปุ๊บอีกทีนี้เกิดเป็นสุนัขทีนี้ สุนัขนี่ตามติดใกล้ชิดเลย ไปไหนก็ไปด้วย นางจะตีจะอะไรก็ไม่ห่างไปนั้น วันนั้นจะเอาข้าวไปส่งสามีที่ไร่ ก็เลยวางแผน ตามดีนักใช่ไหม คนที่เขาแซวนะ นายพรานจะไปล่าเนื้อทางไหนน้อ เกิดความอับอาย วางแผนฆ่าอีกทีนี้ ใจร้ายจังเนาะ ทีนี้จะฆ่าให้แบบไม่เห็นร่องรอยเลย ก็เรียกสุนัขไปด้วย ไม่เรียกก็ไปวิ่งตามไป เอาข้าวให้สามีก็ไปที่ท่าน้ำ เตรียมเชือกไปด้วย เตรียมเชือกอุปกรณ์ไปวางแผนฆ่า มีตุ่มอันหนึ่ง ใส่ทรายเอาไว้ที่ท่าน้ำ พอเตรียมการไว้หมด ก็เรียกสุนัขที่เป็นอดีตสามีตัวเองไป สุนัขพอถูกเรียกที่ดีใจมาก แต่ก่อนมิแต่ดุแต่ด่าเรา เหมือนชาติที่เขาจะฆ่านั่นแหละ ทำเป็นพูดดีด้วย ยังไม่จำอีกนะ ก็เรียกเจ็บไม่จำ กระดิกหางรีบวิ่งไป ไม่สนใจละซุกเข้าไปอย่างเดียว นางก็วางแผนมาแล้ว แล้วเอาเชือกไปพันไว้กับปากโอ่งที่ใส่ทราย แล้วก็มาคล้องที่คอ แล้วก็ผลักลงไป เก็บหลักฐานเลย ไม่ต้องขึ้นมาเลย ตาย ไปเกิดเป็นโค อยู่ในบ้านหลังนั้นแหละ โคนี่ตามติดติดมากๆเลย ไปนั้นก็ไปด้วย จนชาวบ้านเขาแซว เขาพูดล้อเล่น นายโคบาลจะไปไหนน้อ วันนี้จะไปเลี้ยงจะไปกินหญ้ากันแถวไหน ตามตลอด นางก็ทำเหมือนเดิม สั่งฆ่าอีก ความรัก ความลุ่มหลงยังไม่จางคาย ชาติที่3แล้วนะ งูเขียว แล้วก็เป็นสุนัข เป็นโค ชาติที่4ทีนี้ ก็ยังรักอีก เห็นไหมเนี่ย ถึงร้ายก็รัก คราวนี้อยู่กันมานานพอสมควรที่พูดนี้ในภพชาติเดียวนะภรรยาก็ยังเป็นชู้กับน้องชายอยู่นะ มีท้องทีนี้หลายเดือนแล้ว ก็เลยไปเกิดในท้องซะเลย ด้วยความผูกพัน คือหาที่เกิดคืออยู่ใกล้ให้ได้นะจากงูเขียวยังห่างไกลจากสุนัขมาใกล้หน่อยจากโคก็อยู่ที่คอกหน่อยทีนี้เกิดในท้องเลยทีนี้ปุ๊บเข้าไปในท้องเสวยกรรมหลายชาติแล้วพอคลอดออกมาแม่ อุ้มไม่ได้แตะต้องไม่ได้ร้องไห้ต้องไปให้คุณตาเลี้ยงภรรยานั้นต้องให้พ่อตัวเองก็คือตาของหลานใช่ไหม ไปเลี้ยงดูแล พอเติบโตขึ้นตาก็รักนะรักหลาน เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ยังไม่รู้ จนกระทั่งสามารถพูดได้ตาก็ถามทำไม จะไม่รักแม่ของเจ้าหรือทำไมไม่ให้แม่มาแตะต้อง ร้องห่มร้องไห้ขึ้น ภพชาติมันชัดเจนแจ่มแจ้งแล้ว เมื่อนอนหลับแล้วตื่นขึ้นจำได้หมดเลย ไม่ได้ไปตกนรกไฟนรกไม่ได้เผาไหม้สมองนาน ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นนานเนี่ยก็คือเหมือนหลับฝันแล้วตื่นขึ้นมาย่อมจำได้หมด เด็กคนนั้นร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็เข้าไปกอดคุณตา เล่าความจริงภพชาติให้ฟังทั้งหมดเลยตาเอ้าก็เพิ่งรู้เอ้า ใครล่ะเขยใหญ่ลูกเขยตัวเองใช่ไหม มาเกิดเป็นหลาน เห็นภพเห็นชาติ ได้ธรรมะทีนี้เกิดความสลดสังเวชทั้งสองนั้น โอ้ถ้าฆ่ากันขนาดนั้นก็ไม่สามารถจะอยู่ด้วยได้หรอก ตาก็มีเหมือนกันละลูกหลานเอ้ยวะไปเราไปดีกว่าไปไหน ไปที่วัดไปหาพระคุณเจ้า ขอบวช อยู่ที่วัด บวชทั้งตาทั้งหลาน นำภพชาติที่ระลึกได้ในเรื่องของ โทษของความลุ่มหลงคือราคะนี่มาพิจารณา คือเห็นโทษไง ได้เป็นพระอรหันต์ทั้งสอง ด้วยการเห็นโทษ เห็นไหมเราอย่าประมาทนะ การสร้างความดีในอดีต มาเป็นอปราปริยเวทนิยกรรมมาให้ผลในชาตินี้แม้จะเกิดเป็นงูเขียวเป็นสุนัขเป็นโคเป็นพอมาเกิดเป็นคน เห็นโทษของกิเลส ละได้ก็คือตัดกรรมด้วยการกระทำที่เป็นกุศลในฝ่ายดีศีลสมาธิปัญญา มรรคมีองค์8ตัดกรรมทั้งหมดเลยไม่ต้องกลับไปเกิดเป็นอีก เดรัจฉานต่างๆเห็นโทษแล้วเจริญวิปัสสนาคือตัดกรรม การตัดกรรมที่ดีที่สุดก็คือการกระทำ ที่เป็นกุศลใหญ่ที่สุดทานศีลภาวนาทำฌานจิต จนกระทั่งถึงที่สุดนั่นคือเจริญวิปัสสนาญาณ มรรคมีองค์8น้อมถึงอริยสัจทั้ง4โพชฌงค์7ถึงวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ นี่คือการตัดกรรมที่ดีที่สุด ตากับหลานตัดกรรมด้วยวิปัสสนาญาณไม่ต้องกลับไปเกิดอีกแต่ ส่วนภรรยานั้นหลังจากชาตินั้นต้องไปตกนรกหมกไหม้อยู่ยาวนานที่สุดดังนั้น ในโทษของราคะราคะมีโทษน้อยกว่าโทสะ เกิดง่ายแต่คลายช้า โทสะ มีโทษมาก เกิดดับเร็ว โมหะ มีโทษมาก แล้วก็ ดับช้าด้วย สรุปว่ามีโทษทั้ง3เลย ในเมื่อเราจะละ ก็ต้องละทั้ง3ด้วยศีลสมาธิปัญญา ฆราวาสน้อยก็ทานศีลภาวนา จงบำเพ็ญจงใส่ใจและจงนำเรื่องของโทษแห่งราคะ ความรักความร้ายความลุ่มหลงนี้มาพิจารณา ให้เกิดสติปัญญาเป็นดังคุณตากับหลานนั้นได้พระอรหันตุปการเทิน